สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เพิ่มครับ
Solta o som.
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อกัน วันนี้ผมก็จะไปเล่น อะไรกัน
É hora do show.
สี่วิสี่ใช่ไหม
Don't forget me.
โซนโซนโซน
เดี๋ยวเพิ่งเลย
สี่วิสี่เลย
ใครมันโดดอ่ะ
กูเนี่ย ว่าอะ สองจุดสอง
<coughs>
กระเด็กกระเด็กจะลาแต่ตุ้งมีแล้ว
อะไร
มียัง
กู อุ้ย
ทุ่งใส่มันนี่
ไม่เอามันกำลังเข้าชุดกันเลย ไอ้บีเอา
ไม่เข้านี่ รู้ไหมอันไหนเข้า ไหนเข้ากับอันเนี้ย นี่เลย ขอแต่งตัวแป๊บหนึ่งครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับวัยรุ่น
ทำอะไร
ไปยังไปยัง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงกูให้เลยเหรอ อย่าเพิ่ง
เอ้ย ดูคนดูร้อยอยู่นี่ กดเลย
กำลังได้คลิปอยู่วะ
อืม
จังหวะนี้ครับ
เจอ ทุย คอพิล่า
กูได้นำ กูได้นำ
คอเพลล่าหรืออะไรไม่รู้นะ
ทำไมมึงสู้วะ
กูเพิ่งได้เล่นในเหี้ย
I will ensure the Yagami name lives on. Need equipment.
มีแต่คุย
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ไปครับ
อ้าวไอ้เหี้ยกูยังไม่เกิด
พูดได้อะเอา
เอ้า ซื้อปืนไม่ทัน
ซื้อ
ไล่วะ ไล่ ไล่วะ
จังหวะนี้ครับวิ่งแข่งกันครับ
มาเลยด้วย
มาแล้วครับ มานี่ครับ มาทางนี้ครับ
ล่วงไม่ได้
มานี่ครับ
โอ้กูแตก ลุงแตกเก็บปืนไม่ทัน
มาทางนี้ครับ อืม โดดดูม
พูดจาให้พอๆหน่อยผมถ่ายคลิปอยู่ครับ ผมถ่ายคลิปอยู่ครับ
เฮ้ย
พูดจาให้พอๆอยู่หน่อยครับ
มันเล่นเป็นทีมกัน ดู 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 มึงจะเปิดไมค์ทำไม
หัวแตก
อืมถ้าเล่นเล่น เจอของจริงอะ
ไม่เล่นหรอก สำคัญเลยทอมสัน
ไม่เอา
อะไรดิ
มีแต่มิด ว้า กูได้ที่หนึ่ง
ตอนนี้นะครับผมได้ที่ได้
สาม
ได้ที่สาม